ไม้นี่มันเป็นโกน กระเหาะทุกคน ได้กระเหาะอีกตัวหนึ่งมานี่พอดีเป็นสามตัว สบายดีและกาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชร วันนี้กะอยู่ป่าเป็นมื้อที่สามนะ ตอนเช้านี่กะ สิได้ออกหาอยู่หากินคือเก่าละ เดี๋ยวเป็นอะไรกะติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันเลย คือเฮามาป่าเที่ยวนี้น่ะ เฮาอยู่แต่สามมื้อนะ คือหาอยู่หากินยานี่กะ สิได้เก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านมื้อนี้นะ เป็นอะไรกะ สิได้น้อยได้หลายสำเร็จกับมื้อนี้ตัดสินแล้วล่ะ ไป สิได้ออกไปกันเลย ออกมาตอนเช้าเนี่ยเสียงนกน้อยกระลายอยู่ได้ แต่นกใหญ่ยังไม่เห็นจักโตหรือว่ากระเหาะกะ ยังมีพบได้ โอ้มานี่มีเพิงอีกทุกคน ทางเพิงนะ ต่ำๆหนึ่งทางเนี้ย อืม เป็นเลมได้ สามงามเพิงเนี่ย ไปตามงามไม้เลย กะในก็เห็นหลายอยู่ แต่มันอยู่ที่ดิน อยู่แบบกินมากกระบกนะ เฮาก็กระบกหลายทุกคน แต่มันมีเห็นมันโซหลาย ได้ยินแต่เสียงฮ้องแต่ซื่อมื้อนี้นี่ส่งไปคือแล้วทุกคนนะโธ่เขาเอ็ดไปเลยนี่เจาะแล่นนะเปิดเอาพาเจาะเลยบ่นี่มาไกลแล้วก็ยังไม่ได้เพอยู่ เมื่อกี้นี่ก็เห็นนกกระโต้งโคกสองโต ก็ใส่ไปสองบาทแต่ก็ไม่ถือนะ จะเป็นแน่เลยล่ะ เดี๋ยวติดตามรุ่นต่อไปว่า สิได้พี่เหลือหรือไม่ได้เมื่อนี้นะ เมื่อกี้นี่ก็ได้ตกเลยตัวนึงทุกคน แต่ยังทันได้หาเลยจักสิเห็นหรือไม่เห็น ย่างเข้ามาหาแถวนี้แหละเพราะว่ามันตกแถวนี้ จักนกไปเลย นกกระโต้งเขียววะเลย เพราะว่ามันอยู่ไกลแห้ง จะว่าดอดขาบไปแล้วก็จัก เพราะว่ามันแล่นเข้ามาก้อนค่อยอีก ศึกนั่นละ ไปไม่รอดนะ เห็นแล้วทุกคน อันนี้นกเจาะโกดนะ เอา เดี๋ยวเลยดอนพี่เลยอีละ อืมตัวทุกคน มานี่นะ นะ คือเห็ดตับไก่น้อยหาจักแมนมีแมนคอยกระบิหูจักคักเลย เห็นไหมเห็ดตับไก่น้อยนี่กินได้ หลายได้โอ้ ไปจุ่มไปจุ่มอยู่ โอ้หลายเลยพูนะ เป็นโงนเป็นโงนอยู่ โอ้ จักพี่เลิศนะอยู่โกนนั่น ไม้นะมันมีโกน ที่หมาดอนเห่านะ พี่เลิศดอน ไม้นี่มันเป็นโกน โกนนี่ไม่ขึ้นเทิงผู้เอ๋นี่ ไม้ก็ไม่ใหญ่ไปเลยครับเยี่ยมหากะบิเห็นเพิ่นนะ คอยกะโกนมันเลิกได้ ไม่ได้ถืออันเจาะมา จังมันเห่าเพิ่นก็รู้จักนะ เดี๋ยววันนี้กะจะได้เลาะไปต่ออีก บัดนี้ก็ได้ตกอีกตัวหนึ่งทุกคน เดี๋ยวไปหากันนะ ตกไปไกลไปเลยตัวนี้ โอ้พี่ นกกระโตงบ่หรือแนวเลิบุนกตัวนี้ ได้ไปต่ออีก ก็ได้นกไปสองตัว วันนี้ก็สิได้ย่างลบคืนเมื่อเสื้อบอลละ หาลัดเสาเลาะเมื่อเพราะว่ามานี่ก็ไกลพอสมควร แต่ว่าทีมงานเฮาท่าแล้วก็ไปจักดอก มื้อนี้ก็คือฝนจะตกเลยนะ มืดอึคืออยู่แล้วก็เป็นเอาๆพร้อม
น้อยหมูจะหมูใหญ่ เขานี่ยัก
มืดตึ๊บทุกคนนะ ฝนจะตกแล้วนะมื้อนี้ ฝนตกเลย มาแล้วก่อน ครบหมุนเด้อ กระเหาะนะ กระเหาะทุกคน ได้กระเหาะอีกตัวหนึ่งมานี่ผู้ดีเป็นสามตัว เดี๋ยวลุ้นไปต่ออีกว่าสิได้ไปเลยอีละบอนะ พอสวยๆแล้วก็เริ่มสมอยแล้วได้ นกก็มียี่ห้องไปเลย นี่ก็ เฮามาเคยฮอตบอลแล้วได้เดี๋ยวลุ้นเฮาเบิ่งเลยว่าทีมงานเฮาสิมาหรือมีมาหรือว่ามาแล้วสิมาหรือมีมานะ มีสมอยอยู่ได้ สงสัยท่านได้มา มีแต่ สิได้หานึ่งข้าวนึ่งน้ำก็ สรุปที่หามาได้กะเที่ยวนี้ก็มีอยู่ นกสองโตวแล้วก็กระเหาะตัวนึง นก มีสามตัวมันนี้นะ
เอากงน้อยเลยต่อต่อแต่ก็มีง่ายเลย มันเป็นไปเป็นที่เป็นว่า
ทางทีมงานก็สรุปแล้วก็เฮามาแล้วนะ เพิ่นก็มีมานมื้อนี้มีได้ไปเลยนะ
ฟาดเอาไปที่ห้านัด นี่
สรุปของที่หามาได้มื้อนี้ก็มีอยู่สามโตวตัวนี้นี่เฮาสิบ่ได้โคกินได้ เฮาสิได้เอามือตอนเขาทางบ้านพุ่นละ อันนี้ก็บ้างที่หามาได้เมื่อคืนนี้สองโตวเอ็ดกินบ้างกับปิ้งซีนทุกคน อันนี้ก็ปิ้งซีนนะ เขาก็ อายขึ้นเลยได้ รวมเที่ยวนี้เลยก็สิได้ประมาณนี้แหละนี่ ของอยู่ของกินก็พอได้อยู่ได้ เอ็ดกินบ้าง เอ็ดเลิกกินบ้างนี่
ผักโค
ผักโคบ่ บ้างสองตัวไปการเมื่อคืนนี้
ว่าจะพัก
เข้ากะซุกก็ได้ เท่าเสือกระซ้ำทุกคนนะคือเก้า เพราะว่ากระซ้ำนี้มันมีแม่นอย่าง จากที่เว้าอยู่โคกะเปลี่ยนเป็นลาบ ลาบบ้างทุกคน
ก้อย
ลาบแต่มีมะนาวแน่ ลาบกอยบ่เนี่ยเด้อแต่ส่วนหลายก็เบิ่งคือลาบอยู่ดอก <laughs> จักฮ้องไปเลยได้นะอ่ะ บอนที่ที่คอยอยู่นี่นะ เฮ็ดทั้งหมดนะ อันนี้เฮ็ดซีนนะกินได้ได้เฮ็ดซีนนี่นะ อ่อนๆทั้งหมดเลย โอ้ ไม้แกงไก่อันนี้นะ เฮ็ดซีนอ้อหลายหลาย ลาบบ้างเสื้อมะนาว จากผู้เจ้าเพิ่นฮ้องแบบเลยดอก
ได้
พอมาเลยทุกคนนะมากินข้าวน้ำเดียวบัดนี้
ก้อยบ้าง
ก้อยบ้าง ก้อยบ้างน้องเสียก้อยบ้างน้อยสองโต
สี สีมือบ่ยา
สีมือเบาหญ้าได้ แซ่บอยู่บ่บุ เบิ่ง
ถือว่าโอเคอยู่เลย
อืม คักอยู่นะ มีปิ้งซีนนำ มากินข้าวเช้าน้ำเดียว
อืม กินแห้ง อืม
อืม คักเนาะ ก้อยบางแล้ว
อืม
บางหน้าอีกสองโต หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิมาเบิ่งเคิงเบิ่งของว่าเฮาได้หลายสำเร็จมาเที่ยวนี้นะ ตัวนี้กะนี่ปานเดียวแล้วละตัวนี้ เหลือแต่ซุมนี้นะ ของ อ่าที่เฮาหามาได้เมื่อเช้านี้ กะท่านได้ปานเดียว ปานเครื่องปานของแล้วแล้วก็เก็บเครื่องเก็บของสิได้เดินทางกลับบ้าน เอาสำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอทายให้ทุกท่านเบิ่งส่ำนี้เลยกะขอขอบคุณขอบเจอหลายๆที่เข้ามาติดตามและกะรับชมเป็นกำลังใจให้กับซองบ่าวเพชรเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคนคลิปนี้กะสิได้ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน